พี่เล
แล้ว
ดูพี่เลทำหน้า
เลทำ
พี่เลดูโกรธขมวดคิ้วตลอดเลยอ่ะ
พี่เล พี่เลทำไมพี่เลเหล่น้องกันล่ะคะพี่เล
เลบอกเอ๊ะ
พี่เลขมวดคิ้วตลอด
ยีนี่มันผู้หญิงหรือมันผู้ชายวะ
ชอบกันไหมชอบกันไหม
เออ เออ ฮะ
ชอบกันไหมคะชอบกันไหม
ชอบชอบที่ผมป้ามาใช่ไหม
อ๋อมองมองหัว
ฮะ
โอ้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 
ประมาณ อ่าอ่าอ่า
เออ
ไปไปไป
ดูสิคะพี่เล เลตาโตมากเลยลูกน่ารักจังเลย super cute
อย่าเห็นแม่อย่าเห็นแม่
คุณหมอคะเชิญเลยค่ะ
ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคนอ่ะวิดีโอค่ะวิดีโอ
สวัสดีค่ะ
อากิฟกิฟไปตรงกลางไป entertain หน่อยค่ะพี่รบกวนค่ะกิฟ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นกันสวัสดีค่ะ
ไปตรงกลาง
ชอบเขาหรือเปล่าเราชอบเขาหรือเปล่าเราแอบชอบ
ป้ามากอดลูก เล เลยังดู
เจ๊เปาเจ้เปาบางพีพี่เป็ดพี่เลบางแคนะคะ
พี่เลพี่เล
แล้วดู
พี่เลทำหน้า
พี่เล
เลทำ
พี่เล
พี่เล ขมวดคิ้วตลอดเลยอ่ะ
พี่เลทำไมพี่เลเหล่น้องกันล่ะคะพี่เล
เลบอกเอ๊ะ
คิ้วตลอด
ยีนี่มันผู้หญิงหรือมันผู้ชายวะ
ชอบ
เออ
เจ๊เปาบางพี
กันไหมชอบกันไหม
เออ
พี่
ฮะ
ชอบกันไหมคะชอบ
เลบางแค
ชอบชอบที่ผมป้ามาใช่ไหม
กันไหม อ๋อมองมองหัว
ฮะ
โอ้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 
อ่าหมอ เอียงเอียงตัว
ไปไปไป
เอียงตัวหน่อยโอเค
เลตาโตมากเลยลูกน่ารักจังเลย super cute
โอ้มามี มาไป
ติดแม่ใช่ปะ
อย่าให้หกดิอย่าให้หก
หวยดีหวยดีหวยดีหวยต้องซ้อม อาหารอยู่ด้านกับ อ้า สุดเลยอ่ะ นางอ้าปากสุดเลยอ่ะ
เอาเรียกให้มาฟัดเหรอ
เอาป้อนเลยป้อนเลย
เอาเลยอ้าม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  อิ่มแล้ว
นี่ เจ๊เปาเจ๊เปาเขามองพี่ใหญ่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย นี่
ไม่กินแล้วเหรอ
นี่อาหารหนูหรือเปล่า
อันนี้หางหนูไง
ใช่ไหมอ่ะ
หมุนเปิดก่อนพี่แม่หมุนข้างบน
อ๋ออ๋ออ๋อต้องหมุนนี้